เอ้ยตื่นเต้น
อ๋อ
หัวใจจะแตกอะ
มันสวยมากทะเลหมอก ดีอ่ะ ดีมาก
อยู่ไหนครับตอนนี้อยู่ไหนครับ
เชียงใหม่
แม่อะไรแม่อะไร
เชียงใหม่
แม่ไก่
<laughs>
<laughs> เออตอนนี้อยู่ที่แม่กำปองนะครับผมเป็นช่วงหน้าหนาวพอดีแต่ไม่หนาวเลย
หนาวตัวเองถอดเสื้อกันหนาวออกดิ
ตอนนี้ประมาณกี่องศา
ติดลบสอง
ประมาณยี่สิบหกองศาครับที่เชียงใหม่ผมดูล่าสุดไปเคยมารอบนึงแล้วแม่กำปองแต่ว่า
อย่าลาดเท้าลูก
รอบที่แล้วคนเยอะมากรอบนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ถือว่าน่าเดินเล่นอยู่โอเคเดี๋ยวผมจะหันให้ดูนี่ครับผม ระหว่างทางก็จะมีของขายปิ้งปิ้งอ๋อเนี่ยฮะอันนี้อะไรครับ
เขาเรียกไข่ป่ามเจ้า
ไข่ปลา
ไข่ป่าม
ฮะ
ป่าม
ปาล์มคืออะไรอ่ะ
ไข่ไก่นั่นแหละเอาใส่กระทงเหมือนไข่เจียวนั่นแหละ
อ๋อ
แต่ใส่กระทงห่อ
เอามาย่างเอามาปิ้ง
ใช่ เขาเรียกไข่ป่ามลองไหมสักห่อหนึ่ง
อืม เฮ้ย อยากลองอันนี้อะไร
อยากอยากลองเมี่ยงคำ
เมี่ยงคำดีกว่า
ค่ะ
อ่าอันนี้มะพร้าวเอาเมี่ยงคำ
ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ไม้ละซาวเนาะ
วันละยี่สิบบาท
จ้า
ภาษาเหนือเนาะซาวยี่สิบบาท
เจ้า
นี่ครับ
ขอบคุณนะเจ้า
โอเคเราเดินไปต่อ นั่นคำอะไรไม่รู้
เมี่ยงคำเป็นคำๆเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ก็เป็นร้านค้าขายขนมก็จะเป็นไม้นะฮะ เอาอะไรอ่ะ
จะกินอะไรเนี่ย
โอ้โห มาเขากิน
ไม่เอา
เฮ้ย มานั่งขึ้นเขามากินขนม หัวจะปวดมาฉะ
ปวดแล้ว
ปวดหัวเนี่ยยังแบดแซดยังบอย โน่นตรงโน้นตรงโน้นเขาว่าแบบกินข้าวกินอะไรกันนะเดี๋ยวเราลองไปดูว่ามีอะไรกินบ้าง เอาอะไร
ไอติมไอติม
ไปดิไปดิเอาติมอะไรอ่ะไปดูเอาเป็น ช็อกโกแลตกับวานิลารวมกัน อร่อยไหม ส่วนตรงนี้ครับเป็นจุดถ่ายรูปที่ยอดฮิตนะครับชื่อว่าลุงซูดป้าเปป้าเป้งอะไรเนี่ยก็จะเป็นร้านอาหารนะครับผม ก็สวยดีเป็นเหมือนแบบบ้านเก่า
ถ่ายให้ด้วย อ๋อมันก็มันเป็นแลนด์มาร์กอะตรงเนี้ย
ๆอ่าเป็นเกลือ ลองกินดู เป็นไงครับรสชาติ
เมี่ยงคำ
ก็เมี่ยงคำนี่แหละ มาแล้วซาวบาท
ยี่สิบบาท
ใช่
อืมข้าวจริงลูกเอามาให้ ข้างในก็มี
เน้นเน้นผักนะเพื่อสุขภาพเน้นผักครับผมสิ่งที่อยากลองที่สุดตะกี้ที่เจอนะครับ ก็คือ ไข่อะไรนะปาล์มปาล์ม ไข่ปาล์มไข่ที่เอามาย่างนะครับผมหน้าตาก็เป็นอย่างนี้เอามาปิ้งนะ ลองมาดูรสชาติกันเท่าไหร่ครับ ยี่สิบบาท
มีแบงค์อยู่นี่
โอเค เอามาลองกินนะครับผมมาลองดู
ร้อนไหม ร้อนไหม
เป็นยังไง
เหมือนไข่ตุ๋นเหมือนไข่ทรงเครื่องไข่ปิ้งทรงเครื่อง
เหมือนไข่ตุ๋นเลย
มาชิมบ้างเนี่ย อืม ไข่ตุ๋นอะอร่อยดีที่นี่ feel บรรยากาศก็แบบว่าดูแบบทันสมัยขึ้นนะหลังจากที่ผมไม่ได้มาประมาณห้าปีได้อะดูร้านเลินแบบว่าตกแต่งแบบจริงจังมากขึ้นนะครับผมแต่ตอนมาแต่ก่อนก็จะเป็นแบบ feel แบบคนเขามากกว่าตอนนี้ก็ดูเป็นเหมือนแบบแหล่งท่องเที่ยวที่มีการอนุรักษ์ไว้อารมณ์ของเก่าบ้างแต่ก็มีอะไรใหม่ๆเข้ามา
มันไข่ยักษ์
คล้ายๆเที่ยวอยู่แบบหมู่บ้านที่ญี่ปุ่นเหมือนกันนะผมว่าดีนะแบบนี้ feel แบบว่ามีการพัฒนาต่อยอด ร้านอาหารแม่กำปองครับผมเนี่ยเขาตกแต่งใหม่แล้วด้วยที่แบบเฮ้ยมีอะไรบ้าง
เขากินหมูกระทะข้างใน
เอ้ยมีหมูกระทะข้าวซองข้าวซอยเอ้ยเขาทำแบบร้านใหม่ไปแล้วอ่ะตกแต่งใหม่ทำดีเลยนะครับเข้าไปดูได้นะแต่ว่า
ขออยากกินอ่ะ
เนี่ยข้างในร้านก็ดีโอ้ยทำดีเลยนี่วิวดีเลยครับผมทุกคนก็คือเรานั่งกินตรงนี้เลยนะนั่งกินแล้วก็ดูทานน้ำตกตรงนี้ไปเลยเออวิวดี อันนี้คือไส้อั่วนะครับเป็นอาหารเหนือที่มาเชียงใหม่ต้องกิน
Okay.
โอเค อร่อยดี ถ้าอั่วมันแล้วแต่ที่ด้วยเหมือนไส้กรอกอ่ะตอนนี้ก็ลวกเครื่องเทศไม่ค่อยแรง อ่าเราก็อดใจไม่ไหวครับเราต้องมากิน ขนมจีน ตักเองเลยนะครับใช่ไหม
ครับตักเองครับ
โอ
ครั้งครั้งละห้าสิบครับ
้
มาเขาถ่ายคลิปฮะ
ครั้งละห้าสิบตักเองเห็นมีชาด้วยไหม
มีครับสั่งได้
เอาชาไทย
ชาไทยหวานปกติหวานน้อย
เท่าไหร่ ตอนน้อย ห้าสิบบาท ตักตามมารยาท
<laughs> เอาแบบที่กินหมดอ่ะ
อุ้ย ดูดิ เน้นๆน่ะดูดิ ว้าว เออ ห้าสิบบาท
เขาน่าจะเจ๊งนะกินเลย
โอ้ย
เฮ้ย
เอ้ให้ดูก่อนให้ดูก่อนทุกคนห้าสิบบาทคือเขาบอกล้นจานก็ห้าสิบหรือว่าก้นจานก็ห้าสิบแล้วแต่จะตัก ตักตามสันดาน โอเคครับนี่ครับมาเรียบร้อยแล้วครับผมก็เป็นขนมจีนน้ำเงี้ยว กับชาไทย อือหือ
รสชาติเหมือนเดิม
ก็คือเมื่อกี้กูลืมอัดนะครับผม
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวนี้ present อันหนึ่งคือ มันอร่อยไป
แล้วเมื่อกี้สั่งหวานหวานน้อยปะ
สั่งหวานน้อยได้หวานร้อย
<laughs>
เดี๋ยวเรากินตรงนี้เรียบร้อยเดี๋ยวไปเดินดูว่ามันมีอะไรบ้างเพราะว่าเราไม่ได้มาห้าปีนะแต่เหมือนแป๊บเดียวเองมีการพัฒนาร้านค้าเยอะเลยนะเพราะว่าร้านแต่ก่อนจะเป็นเหมือนร้านคนเขาหมดเลยแต่อันนี้มันเหมือนแบบแต่งเป็น modern เป็นอะไรแล้วเป็น
มีแบบญี่ปุ่นด้วย
เออสไตล์ญี่ปุ่นเหมือนคล้ายๆเราไปเที่ยวต่างจังหวัดญี่ปุ่นนะทำร้านดีๆเลยอ่ะ
อืม
อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะกินดีกว่า
กินของแซ่บ
เนี่ยมาฉากจะกินป่ะ
ไม่สั่งกินไหม
ข้าวจี่
แม่เอาไหมคะ
ไม้หนึ่ง
เอาสองไม้ค่ะ
แบ่งกัน
พระชารู้จักข้าวจี่ป่ะ
เนี่ยข้าวจี่
นี่
สามสิบ
สามสิบ
นี่ฮะ
บาท
บาทเจ้า
ข้าวจี่นะครับผม
ข้าวจี่นะจ๊ะ
ก่อนกินเราต้องถ่ายรูปก่อน
อ้าวเมื่อไหร่จะกินสักทีอ่ะ
อ่ะ หนึ่งสองสาม
อ่ะ
โอเคมา กิน อือหือ ร้อนจี๋เลย
ร้อนได้ยังไงเขาวางไว้แล้ว
<laughs>
โอเคครับเราแวะพักผ่อนแป๊บนึงฮะแล้วก็มาที่วัดดอยสุเทพเพราะเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งที่แบบผมก็มาหลายรอบแล้ว เฮ้ย หมามีคิ้วหวัดดี อันนี้ก็เป็นทางที่แบบสำหรับคนขี้เกียจเดินนะฮะหรือว่าคนแก่นะครับขึ้นแบบว่าขึ้นลิฟต์ไป
Okay.
ก็จะเป็นเจดีย์สีทองนะครับผมใครมาเชียงใหม่ก็ต้องมาที่นี่แน่นอนรอบที่แล้วผมมาเหมือนเขากำลังแบบก่อสร้างใหม่แต่ว่าอันนี้เหมือนจะเสร็จแล้วสวยงาม โอ้ทองอลามมากเลยครับ ก็ที่นี่นะครับเดินวนรอบๆได้ก็จะมีที่ให้เสี่ยงเซียมซีบ้าง มีพระพุทธรูปต่างๆในปางต่างๆที่เรามากราบไหว้นะครับ ไหว้อะไรหลวงพ่อทันใจอ่า
ยี่สิบแปดไม่ใช่
นี่เขาก็จะมาเสี่ยงเซียมซีกัน หนูทำอะไรลูกฮะไม่ใช่
อ่านิ่ง
เป็นเด็กมีเสียงเซียมซีด้วยเหรอ เฮ้ยเล่น เสื้อกางเกงได้อยู่นะ เท้าไม่ได้เลยทำไมไม่ใส่ผ้าใบอะพ่อ
มันหัก
อ๋อมันหัก
เขาเรียกว่าลานชมวิวใช่ไหมเนี่ย
ใช่ต้องไปตรงนู้นเลยไปสวยไปดิสวยเลยอ่ะจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ที่ผมชอบมากๆเลยนะ ก็เป็นจุดชมวิวนะครับผมจะมีเหมือนเป็นหลังคาทำด้วยไม้เป็นลายสลักสวยๆผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะเดี๋ยวจะพาไปดูโอ้โหดูวิวฮะ แล้วก่อนดูวิวดูอันนี้ก่อน อันนี้ถ่ายสวยมาก เขาถ่ายรูปแล้ว ใส่เป็นเลนส์วายหน่อยนะ สวยก็จะเป็นแกะสลักเป็นพญานาค ลิงบ้างนะ เป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าชอบมีเงินมาเหน็บอย่างเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเพื่ออะไร ครับผมก็หลังจากไปวัดดอยสุเทพเรียบร้อยนะฮะก็มากินข้าวร้านเฮือนสุนทรีซึ่งเป็นร้านที่แบบมีความเป็นลานนามากนะครับผมแล้วก็เป็นร้านที่จะมีดนตรีเพลงแบบได้อารมณ์ของการเป็นลานนาสุดๆโอเคเดี๋ยวเราให้ดูเป็นไงเขาเป็นร้านเหมือนแบบร้านนักร้องอ่ะ
Okay.
เออดูดิเดี๋ยวนี้อันนี้อันนี้ลานนาคามินนะ
Wow.
อ๋อนี่ลานนาคามินนะฮะสวยเลยแต่ก่อนเนาะ แล้วดูสไตล์ร้านนะครับ เนี่ย ดาราต่างๆก็มาที่นี่กัน สไตล์ร้านดูไงสวยงามไหมลานนาไหม ลานนาสุดๆบรรยากาศดีครับผม มาแล้วโห
มีน้ำจิ้มด้วย
ดู อาหารแต่ละอย่างนะครับผมน้ำผมตานะครับไม่รู้สั่งอะไรมาบ้างแต่ตอนนี้เนี่ยอะไรบ้างนี่อะไรเอ่ย
นี่แกงเห็ดเผาะ
แกงเห็ดเผาะนะครับผมโหน่ากินนะ
อันนี้น้ำพริกข่า
พริกข่าเนี่ย
น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกนม
ลาบหมูคั่ว อันนั้นเสือร้องไห้
นี่เป็นเนื้อนะอ๋อคืนนี้ก็จะขอซอยอาหารก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่า ไปไหนกันต่อในวันพรุ่งนี้ หวัดดีครับอีกเช้าวันหนึ่งครับผมตื่นมาก็หิวข้าวเลยก็เลยมาม่อนแจ่มครับแต่ว่าตอนนี้เราอยู่แบบเขาเรียกว่าตีนเขาม่อนแจ่มอยู่เราก็เลยมากินข้าวปกติร้านเนี้ยไม่ใช่ร้านนี้หรอกมันแถวแถวเนี้ยมันมีหลายร้านนะจะมานั่งกินบ่อยเพราะว่าบรรยากาศดีมันอยู่ติดกับน้ำตกเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูร้านก็จะประมาณนี้ก็เดินลงมาข้างล่าง
Okay.
ชิลๆครับผม ซ้าย ไหลลงไปเรื่อย
อ่าทำคอนเทนต์ถ่ายรูปให้เมียด้วยอ่ะ
อะไรกัน ถ่ายเขาถ่ายเวลาถ่ายวิดีโออยู่ชอบใส่ให้ใครถ่ายรูปจังวะ เดินเล่นสักหน่อยครับผม อุ้ยตัวอะไรวะ ไก่เหรอ ตัวอะไรวะ เป็ด ห่านเป็ดหรือห่านวะเนี่ยตัวอะไรไม่รู้ ไปเดี๋ยว บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ดีๆ มันเป็นจุดที่แบบว่าก่อนที่เราจะขึ้นไปม่อนแจ่มอะไรเงี้ยแล้วก็พักทานข้าวก่อนนะครับผมเพื่อจะเติมพลังขึ้นไปม่อนแจ่มไปดูดอยไปดูสวนต่างๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมไปทานข้าวแล้วก็ ขึ้นไปข้างบนกันต่อเนาะทุกคน ไปว้าวสวัสดีครับเมื่อกี้ทานข้าวเรียบร้อยแล้วฮะขึ้นมาข้างบนหน่อยก็นี่เลยครับนี่ มันก็จะมีเป็นเหมือนแบบว่ารถรางอ่ะ เราจะไปเล่นรถรางกันนะครับที่อยู่ก่อนที่จะถึงม่อนแจ่มนะครับผมแต่ว่าเป็นแลนด์มาร์คหนึ่งที่เวลามาม่อนแจ่มต้องมาเล่นไปไป เฮ้ยเก่งหลุดตูดเฮ้ยเฮ้ยเก่งหลุดตูดตื่นเต้นไหมครับเป็นไงครับรู้สึกไงครับรู้ป่ะเนี่ยว่าเคยเล่นมาครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยรู้ป่ะเนี่ยตอนหนูเด็กๆอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ ไป นี่เดี๋ยวเราคันใหม่ ไปแล้ว ด้านข้างหน้าคือ
เอ้ยตื่นเต้น
อ๋อ
หัวใจจะแตกอะ
มายังพร้อมยัง ยังรอจังหวะกัน เป็นไรอ่ะ ไป ไปแล้ว
อ้า
นี่เป็นจุดลดความเร็วนะฮะเขาจะบอกว่าให้ใช้ความเร็วสามสิบกิโลเมตรนะครับผม อาจจะค่อยๆดันตัวเองขึ้นไปบนนู้นดันขึ้นไปบนนู้นเลย
ตรงนั้นเลยเหรอ
ใช่ เนี่ยมีรางมีรางเขาดูดเราขึ้นไปข้างบน
อ้าว
อืม เฮ้ยเราจะเข้าไปแล้วเราจะเข้าไปแล้ว
ไปไหน
เข้าไปแล้ว
โอ้
อ่าให้ปล่อยมือเลย นี่เขาดันเราขึ้นบน อ่าจบแล้ว
จบแล้วค่ะ
จบแล้วค่ะเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
เป็นยังไงไหมคะ
อ่าสัมภาษณ์นะครับ
เวียนหัวก็เดิม
ไหวไหม
ไหว
โอเคครับเมื่อกี้นี้ไปเล่นรางรถไฟเสร็จแล้วแล้วก็ขึ้นมาหน่อยมันก็จะเป็นม่อนแจ่มเลยนะครับผมระหว่างทางครับนี่ก็จะมีร้านค้าเยอะแยะเลย ก็อะโวคาโดนะดูดิ ห้าสิบบาทเอง นะก็จะเป็นร้านคนเขาเขาขายข้างทางระหว่างทางขึ้นโอ้โหเหนื่อยนะเดินนะทางเดินชันมากทุกคนก็จะขึ้นไปข้างบนมันก็จะมีคาเฟ่มีสวนอะไรอย่างนั้นแล้วก็ไฮไลท์ที่นี่นะครับเขาเรียกว่าเหมือนแบบรถไม้อะรถไม้เลื่อนลงมาเล่นกันแต่เจ็บตุด นี่ระหว่างทางเดินเนาะ เฉย อันนี้ก็เป็นดอยม่อนแจ่มนะฮะเดินดู
ต้องพันขึ้นก่อน
แล้วก็มาถ่ายรูปกันอันนี้ดอกอะไรก็ไม่รู้ อันนี้มันมือเวียดนามปะวะไปลงวิวก่อนมาถ่ายรูปวิวเดินกลับมาเร็วว่ะ
มีแมงเหยียบ
เฮ้ยแกะแพะไม่ใช่ นี่ไง เออที่ไงไอเวียดนามอ่ะ <laughs> แต่ว่ามันอยู่บนมือ เออชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อกระแตค่ะ
ชื่อ กระแตเนี่ย
ซาร่า
สาล่าโอ้โห แล้วอ่ะ
ชื่ออินทาค่ะ
อินคา
ชื่อกระต่าย
กระต่าย
กระต่าย
โอ้โอเคมามามาฉากไปแล้วชื่ออะไรลูกกระโถน
อ่ะ นี้
กระชะ
อาชา
อ่ะเข้ากลุ่ม
โอ
อ่าบ๊ายบายถึงบ้านแล้วนะ
้ <laughs> อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปมาจากกัน
นี่แหละมามาเก็บหนูมาจากที่นี่แหละ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เฮ้ยคนข้างๆเหมือนกันเลยอ่ะ
เออ
เหมือนกันเลยพี่น้องกันเปล่า
ไอ้ทำมาชาทำมือแบบน้องเพื่อนพี่เขาดิทำมือแบบเออเหมือนเป๊ะ
เออ เดี๋ยวนะเหมือนเลย
เหมือนเป๊ะ
โอ้โหกอดด้วย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเออโหเจอแม่ที่แท้จริง
โอ้โห โอ้ เป็นงานเป็นการมาก
โร ครับผมตอนนี้ฮะเราก็กำลังจะขึ้นไปที่พักของเราที่อยู่บนดอยห้วยกุบกับนะครับผมการเดินทางคือเราต้องมาจอดรถที่นี่นะครับผมเขาจะไม่ให้เราเอารถขึ้นไปนะครับเพราะว่าทางอาจจะอันตรายเราต้องขึ้นรถกระบะที่ทางรีสอร์ทเขามารับพาขึ้นไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นรถก่อน อ้าวไปแล้ว ถึงแล้วนะครับผมแต่เดี๋ยวอันนี้ให้ดูก่อนที่เราจอดรถตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเดินเข้าไปในนู้นเดี๋ยวให้ดูเนี่ยวิวดีมากนะทุกคน นี่ โอ้โหดูวิวดิเอาเดี๋ยวพาไปดูเห็นพร้อมๆกันเลยคือที่พักอะไม่ได้หรูหราอะไรนะเป็นแบบว่าชาวเขาเลยนะครับผม โอเคม่อนฮะเวโฮมสเตย์นะกุบกับกุบกิบอะไรนะ เออ ขึ้นไป โอ้วิวสวยๆ นี่วิวสวยๆเลย ว้าว ห้องก็จะแบบง่ายๆสบายๆเลยนะฮะนี่โปร่งๆพื้นก็กรุบกรับกรุบกรับหน่อยนะครับห้องน้ำก็ง่ายๆไปเลย
Okay.
ชิลๆครับ โอ้ห้องน้ำใช้ได้อืมก็มีที่นี่นะมีมีมีเครื่องทำความน้ำอุ่นด้วยนะครับผมเตียงนอนที่นี่นะครับผมราคาประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบบาทถ้านับเป็นหัวนะก็ไม่ได้แพงมากไม่ได้แพง
จริงๆแปดร้อยห้าสิบแต่เขาลดให้
คือกับวิวที่ได้นะครับผมคนละเจ็ดร้อยห้าสิบก็ถูกวิวดีวิวดีให้ดูวิว อันนี้เดี๋ยวเมื่อกี้นี้เราขึ้นมาหน่อยหนึ่งเราจะลงไปที่คาเฟ่ อะไรนะครับ ฮะ
ขายของ
ขายเลยนะครับ
แม่มาชิม
เบอร์เลอร์มอนคืออะไร
ชิมเหล้าบวยเหล้า
อ๋อเหล้าบ๊วย
มาชิมไหมคะ
อะไรนะครับเหล้า
เป็นเหล้าบวยค่ะ
อยากกินลาดเฉียบ
โหนี่เหล้าบ๊วยเหมือนแบบเหมือนเหมือนญี่ปุ่นปะเนี่ย
ทำไมมันเส้นอ่ะป๊าที่ป๊าเคยซื้อ
ลอง
เฮ้ยหอมว่ะ
อันนี้เหรอ
นี่ฮะเหล้าบ๊วยกรุบกรับ
อ่ะแล้วเธอเคยกินที่บ้านไม่ใช่เหรอเหล้าบ๊วย
อืม ดีนะอืมมันกินง่ายตาสะดวกเลยเนี่ย
ถามนี่เลยสิแม่ดูดิ
หวานหวานนะบ๊วยเลย แล้วแล้วขายยังไงอ่ะ
ขายเป็นแบรนด์ของที่ร้านค่ะแบรนด์ละสองร้อย
อืมอร่อย
อ๋อเออเออเออ
อย่าง
แบนสองร้อย
อันนี้คือเป็นเหล้าเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เหล้าลูกไหนอ่ะเดี๋ยวลองชิมลองชิมกินมัน
พี่พี่ครับบ้านฝ้ายโฮมสเตย์
ผมผมบอกเลยว่าแม่งแรง
อยู่ข้างในนี้เลย อ๋ออันนี้เลยเหรอ
เมื่อกี้กินไปร้อนท้องเลยกู
มีเออาด้วย อยากเดินเข้าไปดู
อ้าวจ่ายตังค์หรือยัง
อืม
หรือไปดูได้ไหมคะ
มันกินง่ายเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมรสชาติดีนะครับผมทั้งลูกไหนทั้งอันนี้เลย
อันนี้เป็นเหล้าลำไย
อ๋อคือเอาผลไม้ทุกอย่างมาเป็นเหล้าได้หมดหมายถึงว่า
บางอย่างค่ะ
บางอย่างในนี้มีอะไรบ้าง
ในนี้จะมีเป็นลิ้นจี่
เออ
แล้วก็เหล้าบ๊วย
ลูกไหน
อินทผลัมลำไย
อืม
กระท้อนเงาะ
โอ้มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอนะเอาเรา พกไปสักขวดก่อนอะไรอะไรขายดีสุด
ไม่ได้
อ่าเหล้าลูกไหนค่ะ ลูกไหนจะแปลกที่ว่าจะไม่มีที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเอามาเอาลูกไหนมาเอาลูกไหนมา
ไม่สังเกตเลย
อ่านี่ครับคาเฟ่มาลำบาก
มันมี มันอยู่แบบนี้แบบ
เฮ้ยรูปปั้นนี้เหมือนจริงนะ
<laughs> คาเฟ่มาลำบากนะ อันนี้อันนี้เป็นอนุสรณ์ที่นี่นะครับผมคล้ายๆหมาชิบะ วิวก็นั่งกินเบียร์ได้อ๋อเขาขึ้นไปข้างบนกัน นี่ไง โอ้วิวสวยๆนะ นะครับก็มีทางขึ้นไปข้างบนด้วยขึ้นไปดูหน่อย โอ้เฮ้ยดีดีดีขึ้นมาขึ้นมา
แต่ว่าแม่น่าจะขึ้นไม่ได้
<laughs> อันนี้โปร่งๆเลยดู นี่ สวยๆ โอเคครับพอตกหัวค่ำหน่อยนะฮะตั้งเตาเล่ากันฟังพอตกกลางคืนก็ได้อีก feel นะอากาศมันก็จะเริ่มเย็นครับ คิดว่าอุณหภูมิน่าจะยี่สิบกว่าๆนะแต่ก็เริ่มเย็นแล้วพอดึกมากมันก็จะหนาวกว่าเดิมนะฮะเวลาอยู่บนเขาบนดอยอะไรเงี้ยดู บ้านเปิดไฟเปิดอะไรก็ดูสวยขึ้นครับ นะ อื อะไรวะ
อะไร
โอ้
ก็
ปวดหัววะ
ถ่ายด้วยอ่ะ
กูก็ถ่ายก็บอกดิ อะไรอ่ะ กินหมูท้าดีกว่า อ่ะอ่ะอ่ะพูดเองขายเองอ่ะ
แหย่มันเล่นเฉยๆแกล้งนิดเดียวก็ไม่ได้ นี่ดูนี่ นี่ไง เขาเรียกว่าอีเกิ้ง
ดาวนาเมก
สรุปว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหม ต้องตื่นตีสี่ แล้วก็เดินประมาณชั่วโมงครึ่ง
เหมือนจะไม่ไปหรอ
<laughs> ถอดใจแล้วไม่ไปใช่ไหม แค่บอกว่าเดินชั่วโมงครึ่งก็คือไม่ไปเลย อดไปดูพระอาทิตย์ขึ้นเลย แต่ว่าจะมาชมบรรยากาศหน้าบ้านแทนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปกินหมากระทู้ก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคน ตื่นแล้ว
เมื่อวานก็ไม่กิน
ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงกว่าๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศข้างหน้าบ้าน มันสวยมากทะเลหมอก อาจจะเสียงแห้งนิดนึงนะคะ เพราะว่า เมื่อคืนดื่มหนักไปหน่อย อ่ะมาดูคุณแม่ทานอะไร อาหารเช้ามาแล้ว
ไข่มีอีก
เป็นอาหารเช้าที่อร่อยมาก
เฮ้ยข้าวต้ม
กินเลย
หนาวไหมคะแม่
เย็นเย็น
เย็นๆเนาะ อากาศกำลังดี นี่ขนาดแดดออกแล้วนะทุกคน ทิศนี้จะเป็นทิศตะวันตกนะคะ ทิศพระอาทิตย์ขึ้นจะเป็นฝั่งนู้นนะ คือดีอ่ะ ดีมาก เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ก่อน เป็นไงครับ
ฮะ
เป็นยังไง อาการคุณเป็นยังไง
สบายดี
คุณอ้วกทั้งคืนเลยนะเมื่อคืนเนี้ย
เปล่าฟัง
คุณเมาหรือเปล่า คุณเมาแล้วคุณก็แอบไปอ้วกแล้วคุณอ้างว่าคุณอาหารเป็นพิษใช่ไหม
ฟังเพลงเมทัลเฉย
<laughs>
โอเคทริปรอบนี้ก็เที่ยวหลายที่อยู่ครับผมเดี๋ยวดูว่าจะได้ไปกินอาหารบ้านพื้นเมืองหรือไม่ เพราะซองไม่เสียตายก่อนเมื่อคืนนี้อาหารเป็นพิษอ้วกแตกทั้งคืนเลยกู ไปดูบรรยากาศสวยๆดีกว่า